เพราะฉะนั้นเออจะพาไปกินอะไรที่มันปิดท้ายนิดนึงค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือราคาย่อมเยา สิบ บาทเท่านั้น แต่ว่าเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยแซ่บเข้มข้นไม่แพ้ใครเลยทีเดียวค่ะ ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันสปาค่ะแหมมีสอเสือกรันเราต้องอ่านให้ถูกต้อง
โอ้โฮ สงสัยกากหมูน่าจะติด <laughs>
มันสปากเลยทีเดียว ตั้งอยู่บนถนนพิษณุโลกวังทองค่ะ หมู่ที่ สี่ ตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ร้านนี้แม้ว่าจะเพิ่งเปิดได้ไม่นาน แต่ลูกค้าเนี่ยแวะเวียนกันมาอุดหนุนกันจนแน่นร้านค่ะ
โอ้โฮ
นี่แหละค่ะ เพราะว่ารสชาติอร่อยเข้มข้นแล้ว
นี่
ราคา สิบ บาทเท่านั้น
นี่ถึงขั้นมีทหารมาคุมด้วยนะเมื่อกี้นะ
ไม่ค่ะมาทานมาทาน
อ๋อมาทานนะครับ
ติดใจเหมือนกันคุณทหารก็ติดใจ
นึกว่ามาจัดคิวให้ลูกค้า
อ๋อที่ร้านเนี่ยเขามีให้เลือกนะคะทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่มีขาวบะหมี่เหลือง
ครับ
ส่วนเนื้อเนี่ยมีเนื้อสดเนื้อเปื่อย
โอ้โฮ
หมูหมักตับหมูลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูอ่าที่สำคัญถ้าสั่งถึง
โอ้โฮ
สิบ ชามเนี่ยร้านใจดีแถมน้ำอัดลมขวดเล็กไปเลยหนึ่งขวดเดี๋ยวติดคออ่า
อันนี้อันนี้น้องเอ๋ยได้แน่ ได้น้ำอัดลมแน่
สั่งไปก่อนเลยค่ะมาถึง สิบ ชามเลย
ครับ
และที่สำคัญแต่ละวันเนี่ยยอดขายเขาบอกเบาๆค่ะ ไม่ต่ำกว่าพันชามเอง
โอ้โฮ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณเปมิกาบัวแย้มเล่าว่าเดิมทีเนี่ยครอบครัวก็ทำธุรกิจรับจัดอาหารว่างตามงานสัมมนางานประชุมต่างๆรวมไปถึงโต๊ะจีนนี่แหละ
ครับ
แต่ช่วงนี้รู้ๆกันอยู่ค่ะวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า มันกระทบหนักค่ะ งานมันไม่มีเข้ามาเลยหลายเดือน
ครับ
เลยปรึกษากับครอบครัวละกัน และก็เลยอยากคิดที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือราคาประหยัด
โอ้โฮ
คือตัวเองก็ได้รับผลกระทบ แล้วก็เห็นใจชาวบ้านที่รับผลกระทบเช่นกัน
อา โอ้โฮ ตับหมูลูกชิ้นมา ผักบุ้งมา
โอ้เนี่ยสิบบาทเนี่ย
น้ำตกก็มา
โอ้
อื้อฮือ
เขาบอกว่าไม่หวังอะไรเอากำไรเล็กๆน้อยๆพออยู่ได้เท่านั้นเอง
กากหมูกากเจียวก็ใส่ไปเต็มที่ เท่าไรนะคะโอ้โฮ
สิบบาทค่ะสิบบาท ฟังไม่ผิดค่ะ โดยสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรของคุณแม่ที่ตอนทำโต๊ะจีนก็ทำอยู่แล้ว จานชามต่างๆเนี่ยก็เป็นของธุรกิจโต๊ะจีนเลยก็เลยไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะค่ะ
ครับ อา
แล้วร้านเนี่ยเพิ่งเปิด สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองยังไม่ถึงเดือนเลย
โอ้โฮ
แต่ว่าพอโพสต์ลงในโซเชียลปรากฏว่ากระแสตอบรับมันดีมากๆค่ะ
อื้อฮือ
ตอนแรกร้านเขาเตรียมโต๊ะไว้ สิบ ชุดนะ
ดูสิ
เออ
เนี่ยเส้นหมี่อะ
จริง
แล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ
โอ้โหนะ
นะ อื้อฮือ <chuckles>
สิบชุดเนี่ยโต๊ะที่เตรียมไว้ตอนนี้ไม่พอกับจำนวนลูกค้าแล้วค่ะ
โอ้โฮ
บางคนก็ยอมยืนรอโต๊ะว่างนะ เพราะติดใจจริงๆ
ครับ
ใครติดใจเนี่ยไปชิมกันได้นะคะ แต่ใครมองว่าถ้า สิบ บาทมันเล็กไป
อา
อยากกินแบบจุๆใจๆเลย สามสิบ บาทชามใหญ่เขาก็มี หรือว่าพิเศษยิ่งกว่า สามสิบห้า บาทเอาไปเลยค่ะชามเดียวอิ่มเลย
โอ้โฮ
แล้วก็มีผักสดบริการฟรีอีกด้วย ใครสนใจนะคะ ไปอุดหนุนกันได้ค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันสปาที่ตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เปิดให้บริการนะคะ ทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ หรือว่าโทรสอบถามเส้นทางนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้ ห้า แปด สอง สี่ สี่ หก เก้าค่ะ
โอ้โฮ นี่เพิ่ง เพิ่งขายได้ไม่กี่วันเองนะ
โอ้ยังไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนนะ
ยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยดีกว่าโอ้กระแสตอบรับดีมาก
เออ ลูกค้านี่เยอะจริง ๆ นะครับ
โอ
แล้วก็แบบขายแบบสตาร์ตชาม
้
สิบ บาทเนี่ย
แสดงว่าอร่อยจริง
จะคุ้มค่าน้ำยาล้างจานไหมเนี่ย
โอ้เอาแบบพออยู่ได้ไงเออ
แล้วดูดิครับวัตถุดิบโอ้โฮ ทั้งหมูทั้งตับอะไรแบบใส่เยอะ กากหมูกากเชียว เงี้ย อื้อฮือ
ครบเลยนะ
อะ ใครผ่านไปไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ใช่ ค่ะ